เช้าวันหนึ่งในเชียงใหม่ แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านหน้าต่างบ้านไม้เก่า ลมพัดใบไม้ดังแผ่วๆ เสียงนกร้องผสมกับเสียงน้ำไหลจากลำธารเล็กด้านหลังบ้าน มาเรียนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ตัวโปรด มือของเธอสัมผัสรูปถ่ายฝาแฝด นาทีและนบ สองคนที่เคยหัวเราะและเล่นกันจนบ้านเต็มไปด้วยเสียง บ้านไม้หลังนี้ ตั้งอยู่ท้ายซอยเล็กๆ มีต้นไม้สูงล้อมรอบ ดอกไม้ป่าเล็กๆบานริมรั้ว เสียงนกร้องและเสียงลมผสมกับกลิ่นใบไม้เปียก ทุกอย่างสงบ แต่หัวใจของมาเรียกลับไม่สงบ ความทรงจำเก่าๆยังวงเวียน ทำให้เธอทั้งเศร้าและคิดถึง มาเรียอายุห้าสิบห้าปี ใบหน้ามีริ้วรอยแห่งความเหน็ดเหนื่อย ผมหงอกถูกรวบเรียบร้อย ดวงตาเต็มไปด้วยความรักและความเจ็บปวดที่ยังไม่ถูกเยียวยา เธอเคยหัวเราะเสียงดัง เคยร้องไห้ด้วยความสุข และเคยเต็มไปด้วยความหวัง แต่ทุกความทรงจำกลับผสมกับความรู้สึกโดดเดี่ยว สองฝาแฝดเกิดในคืนฝนตกหนัก นาทีและนบ หน้าตาเหมือนกันทุกประการ สูงผิวขาวดวงตาคม ดั่งภาพจำของพ่อผู้ล่วงลับ มาเรียเลี้ยงลูกชายด้วยความรัก แต่บางครั้งก็เหน็ดเหนื่อย ทำงานทั้งเช้าและค่ำ รับจ้างเย็บผ้าขายอาหารเช้า เธอไม่เคยบ่น เพราะเชื่อว่าความเหนื่อยทั้งหมดจะมีค่า เมื่อเห็นลูกชายมีชีวิตที่ดี วันเวลาผ่านไป นาทีและนบเริ่มฝันถึงชีวิตในกรุงเทพ เมืองที่เต็มไปด้วยไฟและโอกาส แต่ความฝันนั้นมาพร้อมกับการทิ้งบ้าน การทิ้งแม่ที่รอคอย วันจากลา มาเรียยืนส่งที่สถานีรถไฟ สายฝนตกปรอยๆ มือของเธอสั่น แต่รอยยิ้มยังปรากฏ เธอบอกให้ลูกดูแลกัน และอย่าลืมแม่ เดือนแรก เสียงโทรศัพท์ยังดังบ่อย ข้อความมาถี่เหมือนเดิม แต่ไม่นาน ความเงียบก็เริ่มเข้ามาแทนที่ บ้านไม้กลับว่างเปล่าอีกครั้ง ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีข้อความ เพียงแต่เสียงนกและลมพัดใบไม้ มาเรียเริ่มรู้สึกถึงความเหงา เธอเดินไปที่ห้องนั่งเล่น มองรูปถ่ายฝาแฝดอีกครั้ง ถามตัวเองว่า เธอทำผิดตรงไหน หรือเธอรักมากเกินไป บางคืน ฝนตกหนัก มาเรียนั่งมองฝน คิดถึงเสียงหัวเราะของลูก และความทรงจำที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ความเจ็บปวดในใจทวีความรุนแรง จนแทบจะทนไม่ไหว เธอเริ่มจดบันทึกความทรงจำ วันหนึ่งที่ลูกหัวเราะ วันหนึ่งที่ลูกโกรธ ทุกความรู้สึกถูกบันทึกไว้ เหมือนเป็นวิธีรักษาใจ และสร้างความเข้มแข็งให้ตัวเอง ในวันหนึ่งที่เงียบสงัด จดหมายปริศนาถูกส่งมาที่บ้าน ไม่มีชื่อผู้ส่ง มีเพียงตัวอักษรเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมาย ประโยคแรกของจดหมายทำให้หัวใจของมาเรียหยุดเต้นชั่วคราว มันพูดถึงอดีตที่เธอพยายามลืม แต่ก็ไม่สามารถลบออกจากใจได้ เรื่องราวเก่าๆของลูกชาย ความผิดหวังและความเจ็บปวดที่เธอทน ทุกสิ่งถูกนำกลับมาให้เธอเผชิญหน้าอีกครั้ง จดหมายฉบับนั้น บอกให้มาเรียเลือก จะรอคอยต่อไป หรือจะลุกขึ้นทำอะไรบางอย่าง ที่จะเปลี่ยนชีวิตลูกชายทั้งสอง และสอนบทเรียนเกี่ยวกับความรักและความอดทน มาเรียมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงแดดยามเช้าสาดเข้ามา ใบไม้ไหวตามสายลม เธอรู้ทันที ว่านี่คือเวลาของการตัดสินใจ เวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับอดีต และเตรียมตัวสำหรับแผนบางอย่าง เพื่อให้ลูกชายเข้าใจหัวใจของแม่อย่างแท้จริง มาเรียนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ มือสั่นขณะถือจดหมาย กระดาษบางแต่ตัวอักษรหนักแน่นเหมือนหิน ทุกตัวอักษรเล่าเรื่องราวในอดีต วันที่ฝาแฝดทะเลาะกัน วันที่นบร้องไห้เสียงดังกลางดึก วันที่นาทีไม่ยอมพูดกับแม่เป็นสัปดาห์ ความทรงจำเก่าๆที่เธอพยายามลืม กลับผุดขึ้นมาชัดเจนอีกครั้ง จดหมายไม่ได้มาจากคนแปลกหน้า แต่เหมือนมีใครสักคนรู้ทุกอย่าง รู้ความคิดลึกที่สุดของเธอ ทุกคำทุกตัวอักษร เหมือนกดดันให้เธอเลือกทางเดินใหม่ ระหว่างการรอคอยที่เจ็บปวด หรือการลงมือทำบางสิ่ง ที่จะเปลี่ยนชีวิตลูกชาย ฝนตกเบาๆข้างนอก กลิ่นดินเปียกและใบไม้ชื้น สร้างบรรยากาศลึกลับ เหมือนโลกทั้งใบกำลังรอคอย การตัดสินใจของเธอ หัวใจของมาเรียเต้นแรง น้ำตาไหลเงียบๆ แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ประโยคสุดท้ายของจดหมาย บังคับให้เธอต้องทำบางสิ่ง ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่ด้วยความรักและบทเรียนชีวิต การละเลยและการทิ้งลูกชาย เป็นสิ่งที่เธอไม่อาจให้อภัยตัวเองได้ มาเรียหายใจลึก เริ่มวางแผนอย่างรอบคอบ แผนที่เธอเก็บไว้มานานหลายปี แต่ยังไม่เคยกล้าที่จะลงมือ ตอนนี้ ไม่มีทางเลือกอื่น ไม่มีเวลาหวั่นไหว เธอจะกลับมาพร้อมแผน เพื่อให้ลูกชายเข้าใจความรักของแม่ และความเจ็บปวดที่เธอทน เพื่อให้ลูกเห็นหัวใจของแม่อย่างแท้จริง ทุกก้าวของเธอ เต็มไปด้วยความตั้งใจ ทุกการกระทำเต็มไปด้วยความรัก และความหวังว่าจะสร้างบทเรียน ให้ลูกชายทั้งสองเรียนรู้ชีวิตและความอดทน เงียบสงัดในบ้านไม้ ทุกเสียงรอบตัวชัดเจน เสียงลมพัดใบไม้ เสียงนกร้อง แม้เสียงเล็กๆเหล่านี้ ก็ทำให้หัวใจของมาเรียรู้สึกถึงความจริง ว่าความอดทนและความรักของแม่ เป็นสิ่งที่ไม่อาจหายไปจากชีวิตลูกชาย เช้าวันต่อมา แสงแดดอ่อนๆสาดผ่านต้นไม้ใหญ่ มาเรียแต่งตัวอย่างเรียบร้อย ชุดเดิมที่เคยใส่ในวันสำคัญ ใบหน้าของเธอสงบ แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ความตั้งใจของเธอหนักแน่นกว่าใคร เธอเก็บจดหมายใส่กระเป๋าผ้า เดินออกจากบ้านไม้หลังเก่า เป็นครั้งแรกในหลายเดือนที่ออกไปคนเดียว ฝนเมื่อคืนทิ้งความชื้นบนพื้นถนน ลมพัดเบาๆ สร้างเสียงใบไม้ดังแผ่วๆ ทุกก้าวของเธอเต็มไปด้วยความคิด และความตั้งใจ มาเรียเดินผ่านตลาดเช้า กลิ่นอาหารสดและเสียงผู้คนคึกคัก แต่เธอเดินช้าๆ สายตาแน่วแน่ ทุกก้าวเต็มไปด้วยการตัดสินใจ เธอแวะธนาคารเก่า ที่เคยฝากเงินทุกบาทเพื่ออนาคตลูกชาย เจ้าหน้าที่จำเธอได้ ยิ้มทักทายด้วยความคุ้นเคย มาเรียเพียงยิ้มตอบอย่างเรียบง่าย แต่สายตาเต็มไปด้วยความตั้งใจ เธอขอเอกสารบางอย่าง เอกสารที่เก็บไว้นานหลายปี เอกสารที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิต ลายเซ็นของเธอปรากฏบนกระดาษ มือสั่นเล็กน้อย แต่สายตาแน่วแน่ไม่เปลี่ยน หลังจากนั้น มาเรียเดินทางไปยังสำนักงานทนายความ ในตัวเมืองเชียงใหม่ ปรึกษาและวางแผนอย่างรอบคอบ เสียงของเธอนุ่ม แต่คำพูดหนักแน่น ทุกคำพูดและทุกเอกสาร คือก้าวแรกของแผนใหญ่ เมื่อออกมาจากสำนักงาน มาเรียมองท้องฟ้า แสงแดดส่องลงบนใบหน้า เหมือนให้พลังและความกล้า ทุกขั้นตอนของเธอ มีความหมาย ทุกการกระทำ เป็นส่วนหนึ่งของแผนที่จะทำให้ลูกชาย นาทีและนบ ได้เรียนรู้ความรักของแม่ และเข้าใจความเจ็บปวดที่แม่ทนทุกข์ ระหว่างทางกลับบ้าน มาเรียคิดถึงอดีต ความทรงจำเก่าๆของลูกชาย วันที่นาทีช่วยนภจากความกลัว วันที่นบปลอบนทีเมื่อเขาร้องไห้ ความทรงจำเหล่านี้ผสมกับความเจ็บปวด และความตั้งใจที่ไม่เคยจาง เมื่อกลับมาถึงบ้านไม้ เธอจัดบ้านให้เรียบร้อย เช็ดฝุ่น จัดสวน เตรียมความพร้อมสำหรับการเผชิญหน้า บ้านกลับมาสงบเงียบ แต่ครั้งนี้ ความสงบไม่ได้ว่างเปล่า เพราะแผนของแม่กำลังเริ่มต้น และทุกสิ่งที่เธอทำ เต็มไปด้วยความรักและความตั้งใจ ทุกอย่างรอบตัว เหมือนรอคอยการกลับมาของลูกชาย เสียงนกร้อง เสียงใบไม้ไหวตามสายลม ทุกสิ่งสร้างบรรยากาศลึกลับ เหมือนบอกให้มาเรียทำบางสิ่ง เพื่อความรัก เพื่อความเข้าใจ และเพื่อบทเรียนชีวิตที่แท้จริง หลายสัปดาห์ผ่านไป ข่าวในกรุงเทพเริ่มแพร่กระจาย เกี่ยวกับบ้านไม้หลังเก่าในเชียงใหม่ บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ กำลังจะถูกโอนให้มูลนิธิชุมชน ชื่อเจ้าของบ้านชัดเจน มาเรีย ข่าวนั้นไปถึงฝาแฝดทันที นาทีและนบ อยู่ในออฟฟิศกลางกรุงเทพ หัวใจทั้งสองเต้นแรง แต่ไม่เหมือนกัน นาทีเงียบ จ้องมือถือ ตัวเลขและข้อมูลอยู่รอบตัว แต่หัวใจเขาไม่สงบ ความทรงจำเก่าๆของบ้านไม้ กลับผุดขึ้นมาอย่างชัดเจน เสียงหัวเราะของแม่ ความอบอุ่นที่เคยหายไป ทำให้เขารู้สึกผิดและสับสน นบแตกต่าง ใจร้อน เขาจำทุกความทรงจำในวัยเด็ก เสียงหัวเราะของแม่ วันที่มาเรียปลอบเมื่อเขาเจ็บ วันที่เขาและนาทีทะเลาะกัน ทุกความทรงจำเหมือนถูกเรียกกลับมา พร้อมกับความเสียใจที่เขาทิ้งแม่ไป ทั้งสองตัดสินใจกลับเชียงใหม่ ครั้งแรกในรอบหลายปี ระหว่างทาง ความทรงจำเก่าๆผุดขึ้น ทั้งความรักความผิดหวัง และความเจ็บปวดที่ถูกเก็บไว้หลายปี เมื่อมาถึงบ้านไม้หลังเก่า มาเรียยืนรอที่ประตู สายตาอบอุ่นและเข้าใจ เธอไม่ได้พูดอะไร เพราะสายตาเพียงพอจะบอกทุกอย่าง เธอยื่นเอกสารให้ลูกชายทั้งสอง เอกสารระบุว่า บ้านและทรัพย์สินทั้งหมด จะถูกมอบให้ลูก ก็ต่อเมื่อพวกเขาเรียนรู้ ว่าการจากไปโดยไม่หันกลับมา ทำให้หัวใจแม่เจ็บปวดมากเพียงใด นาทีและนบมองหน้ากัน ครั้งแรกในรอบหลายปี ไม่มีความโกรธ ไม่มีคำด่า เพียงความเงียบ และความเข้าใจที่เกิดขึ้น น้ำตาของมาเรียไหล ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด แต่เพราะความจริงถูกเปิดเผย หัวใจของลูกชายทั้งสองเริ่มอ่อนโยน และเต็มไปด้วยความเข้าใจ ฝาแฝดนั่งข้างแม่ ไม่ต้องพูดอะไร เพราะความอบอุ่นและความรัก เติมเต็มบ้านไม้หลังเก่า แสงแดดยามเย็นสาดลงบนบ้าน เสียงนกร้อง และใบไม้พัดเบาๆ ทุกอย่างสงบ แต่เต็มไปด้วยความรักและความผูกพัน บ้านไม้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ครั้งนี้ เสียงหัวเราะของครอบครัว กลับมาอย่างเต็มที่ อบอุ่น และยาวนาน ความเข้าใจและความรักที่เคยหายไป กลับคืนมาในหัวใจทุกคน ทุกก้าวของลูกชาย ทุกรอยยิ้ม ทุกการกอด เต็มไปด้วยความเข้าใจ และบทเรียนชีวิต ที่มาเรียตั้งใจจะมอบให้พวกเขา วันรุ่งขึ้น แสงแดดสาดผ่านหน้าต่างบ้านไม้ มาเรียตื่นก่อนทุกคน จัดอาหารเช้าอย่างช้าๆ ทุกขั้นตอนเต็มไปด้วยความรัก ไม่มีเสียงเร่งรีบ ไม่มีความโกรธ เพียงความสงบและความอบอุ่น นาทีและนบลงมาที่ห้องครัว ช่วยแม่จัดโต๊ะ ล้างจาน เตรียมอาหาร แม้เป็นงานเล็กๆ แต่หัวใจเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความเข้าใจ มาเรียนั่งมองฝาแฝด รอยยิ้มที่เคยหายไป กลับมาอีกครั้ง เธอไม่ต้องพูดอะไร เพราะทุกอย่างชัดเจนในสายตา เช้าวันนั้น พวกเขากินข้าวพร้อมหน้ากัน เสียงหัวเราะเบาๆ แทรกกับเสียงนกร้องและลมพัดใบไม้ เหมือนภาพในความทรงจำกลับมา แต่ครั้งนี้อบอุ่นกว่าเดิม ในช่วงบ่าย ฝาแฝดช่วยซ่อมรั้วบ้าน จัดสวน ทำความสะอาดทุกมุม มาเรียเดินดู รอยยิ้มของเธอปรากฏ ไม่ใช่จากความสุขชั่วคราว แต่จากความเข้าใจ และความรักที่กลับคืน วันเวลาผ่านไป ความเงียบในบ้านไม้ ไม่ใช่ความเหงาอีกต่อไป แต่เป็นความสงบและความอบอุ่น หัวใจทุกคนใกล้กันมากขึ้น แม้ไม่ได้พูดคำใด ค่ำวันหนึ่ง นบนั่งข้างแม่ เล่าเรื่องชีวิตในกรุงเทพ ความสำเร็จและความว่างเปล่า นาทีนั่งฟังโดยไม่ขัด น้ำตาไหลบนแก้มเล็กๆ แต่หัวใจเต็มไปด้วยความเข้าใจ มาเรียเพียงฟัง ไม่ตักเตือน ไม่สอน แต่แสดงให้เห็นว่า ความรักของแม่ไม่เคยจาง บ้านไม้หลังเก่า กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เสียงหัวเราะค่อยๆดังขึ้น ความผูกพันที่เคยหายไป กลับคืนมาอย่างสมบูรณ์ และในเช้าวันใหม่ ทุกคนเริ่มต้นวันด้วยความหวัง ไม่ใช่เพราะอดีตหายไป แต่เพราะพวกเขาเข้าใจ ว่าความรักและความอดทนของแม่ คือสิ่งที่ทำให้ครอบครัวยังคงอยู่ เสียงนกร้อง เสียงลมพัดใบไม้ ผสมกับเสียงหัวเราะ สร้างบรรยากาศอบอุ่น เต็มไปด้วยความรัก และความเข้าใจที่ไม่สิ้นสุด บ้านไม้หลังเก่า ไม่ใช่เพียงบ้านอีกต่อไป แต่เป็นสัญลักษณ์ของความอดทน ความรัก และความเข้าใจที่แท้จริง ฝาแฝดนั่งข้างแม่ มองดวงตาเต็มไปด้วยความรัก และความอบอุ่น พวกเขารู้ว่า แม้โลกจะเปลี่ยนแปลง ความรักของแม่ จะยังคงอยู่กับพวกเขาตลอดไป จบเรื่อง